แนนเราว่าเราจะขายรถในออนไลน์นะ
ฮะ ขายของออนไลน์อีกแล้ว มิ้นอยากจะขายของออนไลน์อีกแล้วค่ะ มิ้นทำอะไรไม่เคยจะจริงจังสักอย่าง นึกจะขายของก็ขายด้วยไม่มีความรู้อะไรเลย เป็นอะไรก็ไม่รู้ มิ้นแล้วแกจะขายที่ไหนเนี่ย
อ๋อ เราก็ว่าเราจะขายใน Lazada นะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะขายยังไงดี
โอ้ยมานี่มาเดี๋ยวฉันช่วย มาไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่า Lazada เขามี Lazada University
โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วจ้า เพราะว่า Lazada เขามี Lazada University แหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมความรู้และเทคนิคต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการขายของออนไลน์ใน Lazada เช่นการตกแต่งหน้าร้านและการใส่รายละเอียดสินค้าให้ดูน่าเชื่อถือ การเข้าร่วมแคมเปญต่างๆของ Lazada การใช้เครื่องมือกระตุ้นยอดขาย และนอกเหนือจากนั้นนะมิ้น เรายังได้เรียนรู้เทคนิคการขายของออนไลน์จาก LazStar ผู้ขายคนเก่งที่มากด้วยประสบการณ์ ซึ่งแกน่ะก็สามารถค้นหาเนื้อหาที่ต้องการดูได้เลย มีทั้งรูปแบบการเรียนออนไลน์และออฟไลน์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกและคุ้มค่ากับการเรียนรู้มากๆ
โอ้โห อย่างนี้เราต้องไปเรียนใน Lazada University แล้วแหละ เราจะได้เป็นแม่ค้าออนไลน์ตัวแม่แบบเขาสักทีนะ ขอบคุณนะแนน
เยี่ยมมากจ้า